English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx มีการแข่งขันไหนที่แบบอยากจะเอาชนะมากที่สุดเลย Which match did you most want to win? Which match did you most want to win? การแข่งขันไหนที่คุณรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะมากที่สุด
โอลิมปิกเกมค่ะ
มีไหมพอเวลาเราแบบทำผิดทำพลาดแล้วมีคนมาดูถูกซ้ำเติมอะไรเงี้ยค่ะ
มีบ้างนะคะ
แหมคุยกับน้องวิวแล้วก็นึกถึงสำนวนนี้เลยค่ะ Rub it in. Rub it in สำนวนนี้แปลว่าตอกย้ำซ้ำเติม Don't rub it in. Don't rub it in ไม่ต้องมาซ้ำเติมเลยนะ
แต่ถ้าหากเราโดนซ้ำเติมนะคะ ก็ขอให้เอาคำพูดเหล่านั้นนะคะ เป็นแรงผลักดันทำให้เราสู้ต่อไป แล้วก็ทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ
สุดยอดจริงๆ น้องวิว วันนี้ขอขอบคุณ Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ